The Voice Presented by True Move H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มโค้ก รถจักรยานยนต์ Honda Move ใหม่
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน ที่ต้องใช้ชีวิตลำพัง
รอบนี้เลือกเพลงเขียนถึงคนบนฟ้าครับของพี่พิงและมะเพิง
ฟ้าทุกเช้า ดูอ้างว้าง
เนื้อเพลงมันมีความหมายที่
ตั้งแต่เธอ จากไป
ส่วนตัวมากๆคนที่จะถ่ายทอดภาพเหล่านั้น
ชีวิตต้องเดิน
ได้เนี่ยในซีซั่นนี้ผมให้ชาติคนเดียวเลยก็เอาไปเลย แล้วแต่
ชีวิตต้องเดินก็รู้ แต่ไม่รู้จะเดินเพื่อใคร
พี่ยอด
พี่ชอบมาก
ครับผมก็ชอบพี่
ดาวทั้งฟ้า
เมื่อกี้ซ้อมอยู่พี่ร้องไห้เลยอะ
มาได้
เพลงนี้เนี่ยจริงๆไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลยครับนอกจากอารมณ์ล้วนๆครับ
ใครจะร่วมชื่นชม
<laughs>
อารมณ์สัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ยา
ที่เหลือเป็นสมองแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
มค่ำคืน
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นชาติร้องยาวๆเราจะดูว่าเขาจะเล่าเรื่อง
ยืนมอ งขอบฟ้า เธอสบตา
แล้วพาคุณไปถึงไหนครับ
เพิ่งรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน ที่ต้องใช้ชีวิตลำพัง ฟ้าทุกเช้าดูอ้างว้าง ตั้งแต่เธอจากไป ชีวิตต้องเดินก็รู้ แต่ไม่รู้จะเดินเพื่อใคร ดาวทั้งฟ้าคว้ามาได้ ใครจะร่วมชื่นชม ยามค่ำคืน ยังยืนมองขอบฟ้า เธอสบตา กับฉันบ้างหรือเปล่า คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ แต่เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ เพิ่งรู้ว่ากอดมันหวาน เมื่อเธอนั้นไปไกลลับตา ใช้ทั้งสองมือไขว่คว้า คงไม่มีค่าใด ห้องน้อยของเธอและฉัน ที่วันนั้นมันดูแคบไป ก็เพิ่งจะรู้มันกว้างใหญ่ เกินจะนอนคนเดียว คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย จะยังคงรักเธอ แต่เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ ยังคงรักเธอ แต่เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ ได้ยินไหม คิดถึง เธอ
ทีวีสามนะครับคุณชาตินะครับแล้วก็ขอขอบคุณวงเครื่องสายทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้ดูแล้วน้ำตาจะไหล
เชิญครับ โค้ชโจยบอยเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห ซาบซึ้งมาก ๆ เลยนะครับผม ติดตามเสียงคุณเข้าไปในภวังค์ผมว่าคนทางบ้านก็คงจะรู้สึกอย่างนั้น อารมณ์นี่เยี่ยมมาก ๆ แจ๋วจริงๆ
ขอบคุณครับโค้ชโจยบอยครับ
โค้ชก้องล่ะคะ
โอ้โห ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังเลยนะครับ ชาติตั้งแต่ตั้งแต่ Blind Audition มาผมก็ติดตามชาติมาโดยตลอด ส่วนตัวผมก็ชื่นชอบในน้ำเสียงคุณอยู่แล้วนะครับ ยิ่งมาเพลงนี้เรียกว่าตรึงพวกเรานิ่งเลยครับ สุดยอดมากครับ
ขอบคุณโค้ชก้องค่ะโค้ชเจนนิเฟอร์คิมล่ะคะ
นึกว่าคุณวิญญาณหรืออะไรของคุณ พิงลำพระเพลิงมาเข้าสิงคุณ คือ คือตั้งแต่เห็นคนใช้อารมณ์มาใน The Voice คุณเป็นคนที่ใช้อารมณ์แบบสามโลกจริงๆ เริ่มต้นคุณพาเราอยู่บนโลกมนุษย์ แล้วคุณก็ดำลงไปข้างใต้ แล้วตอนที่คุณตึงตึงตึงตุ้มขึ้นมา คุณกระชากวิญญาณพวกเราขึ้นมาขึ้นไปบนฟ้า มีความรู้สึกเหมือนโดนคุณเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแต่มีความรู้สึกว่าฟินมาก
ขอบคุณโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
โค้ชแตมเจ้าของทีมครับเป็นยังไงครับพอใจไหมครับ
ฟินเหมือนกันครับ แล้วก็ คือ ตั้งแต่รอบแรกมายังไม่เคยได้ยินชาติร้องยาวๆ ปกติก็จะเป็น battle คนละท่อน blind ก็แป๊บเดียว ก็รู้สึกว่า พอมีเรื่องให้เล่าเต็มที่มีสถานสถานการณ์ให้ชาติเล่า ชาติพาคน ฟังไปได้ไกลจริง ๆ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดไงมันมันมันซาบซึ้งมากครับ ดีใจที่ได้ร่วมทีมกันสุดยอดจริงครับชาติ
ขอบคุณครับโค้ชแตมครับ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ชอบเสียงร้องของคุณชาตินะคะ พิมพ์ ที วี สาม ค่ะ เราส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสามแปดสี่หกหก ค่ะ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณชาติค่ะ
และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายจากทีมของโค้ชแตมนะครับ สาวเท่เสียงดี คุณเอครับ
รอบนี้เอ๊ร้องเพลงของคณะ The Beatles ค่ะ เพลง All My Loving คือเนื้อเพลงเนี่ยก็ความรักทั้งหมดเนี่ยที่ฉันจะแจกไป ให้กับเธอแบบว่าห่างกันแค่ไหน ฉันก็ยังแบบคิดถึงเธอ ส่งความรักไปให้เธอ
โหโชว์นี้พิเศษมากเลยนะครับ มีหลายสิ่งที่น้องเอ เก็บอยู่ภายในแล้วก็ยังไม่เคยโชว์มาก่อน
ตรงท่อนประสานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
เราจะเพิ่มเป็นอย่างละสี่สี่สี่
โอเคค่ะ
All my loving I will send to you คือดนตรีมันพีคมากเลยตอนเนี้ยแล้วเราชอบมาก ชอบไหม
ชอบมากค่ะ
ทำไงให้มันแบบ บึ้มมาพร้อมกันอ่ะ
อ่า
ผมชอบเอเวลาร้องเพลงแล้ว ผมรู้สึกว่า แววตาเขาเจ๋งมากอะอยากให้ทุกคนดู inner ที่เอเขาส่งมาครับ
Close your eyes, then I kiss you. Tomorrow I miss you. Remember, I always be true. And then while I'm away, I write home every day, and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. All my loving Darling, I'll be true. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true. I'll pretend that I'm kissing the lips I am missing and hope that my dreams will come true. And then while I'm away, I write home every day, and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true. All my loving I will send to you. All my loving, darling, I'll be true. All my loving, all my loving I will send to you.
คุณเอนะคะ ที วี สี่ จากทีมโค้ชแตมค่ะ ขอบคุณนะคะนักดนตรีรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคอรัสของคุณเอด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ โชว์น่ารักมากๆเลย โค้ชก้องเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ น่าประทับใจนะครับ จริง ๆ แล้วพอพอรู้ว่าร้อง All My Loving ของ The Beatles ก็ยังยังนึกนึกนึกอยู่ในใจว่า เอ๊ะมันจะมีอะไรมามาโชว์การร้อง อันนี้ต้องชื่นชมไปถึงโค้ชด้วยนะครับ ที่เลือกเพลงนี้มา แล้วก็ชื่นชมไปถึงคนทำโชว์ด้วย มันมันกลายเป็นว่าทำเพลงนี้ให้มันมีอะไรน่าฟังขึ้นอีกเยอะ มีอะไรตื่นเต้นขึ้นอีกเยอะ ตอนมีเสียงประสานออกมา มีโชว์นู่นโชว์นี่ก็เป็นเป็นทำให้เพลงนี้มัน มีสีสันขึ้นมาเยอะครับน่าประทับใจครับ
ค่ะขอบคุณโค้ชก้องค่ะโค้ชเจนนิเฟอร์คิมนะคะ
ครับ
เป็นเหมือนกับที่โค้ชสแตมพูดนะคะว่ามันเหมือนกับสี่คนเขาไม่ได้มาแข่งกันนะเขามาโชว์ของใครของมันกันแต่ละคน ซึ่งมันสุดๆในแต่ละฝั่ง อันนี้ดิฉันว่าสุดในเรื่องของสไตล์ เสียงของน้องเอมีสไตล์ที่แบบ ร้องอะไรมันก็เพราะอะเสียงแบบเสียงนี้ไม่ได้ทุกคนมีไงคะ ละต้องหาเป็นเสียงที่หายากมาก แล้วก็สไตล์ที่อยู่ข้างหลังข้างหลังทั้งหมดที่รวมกัน เป็นสไตล์ที่เท่มากเก๋มากค่ะ
ค่ะขอบคุณโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
โค้ชโจยบอยแล้วครับ
เท่มากเฟี้ยวฟ้าวมากครับ เขาเป็นคนเป็นนักร้องคนหนึ่งที่ผมแบบว่า เสียดายที่ไม่ได้ร่วมทีมเหมือนกัน ชอบมากเลยอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าบุคลิกท่าทางหรือว่า สาวอาร์ตนี่จะมีความเท่ครับ แล้วก็เมื่อกี้ create โชว์ได้น่ารักออกมา ขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับโค้ชโจยบอยครับโค้ชแซมแล้วครับ
อย่างที่พี่คิมกับพี่โจบอกคือเขาเด่นมากเรื่องสไตล์นะครับ แต่วันนี้อยากจะชมอีกอย่างหนึ่งคือ ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ผมรอจากเอมานานแล้ว คือการ หลุดออกไปอ่ะคือปกติเอจะร้องแล้วก็มีความเรียบร้อย มีความเนี้ยบอยู่ในการร้องครับ วันนี้เอได้ผ่านการ jailbreak แล้วนะครับ เอ เอาอารมณ์ออกมาร้องได้ ผมรู้สึกว่ามันมหาศาลมากครับ ก็ยอดเยี่ยมเลยครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบเสียงร้องของคุณเอนะคะ พิมพ์ ที วี สี่ ค่ะ เราส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสามแปดสี่หกหก ค่ะ ตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเอค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเหลือเวลาโหวตให้กับทีมของโค้ชแตมอีกไม่มากแล้วนะครับ และเราจะทำการสิ้นสุดการโหวตเมื่อจบโฆษณาตัวสุดท้ายก่อนเข้าช่วงหน้านะครับ และในเบรกหน้าห้ามพลาดนะครับ ประกาศผลเลยครับ
ทีวีหนึ่งคุณฟาร์มปณิธาน ทีวีสองคุณอิมเมจสุธิตา ทีวีสามคุณชาติสุชาติ ทีวีสี่คุณเอกุญจิรา
กลับมาอยู่ที่ H Room by True Move H กับผมเจมิกเจริญแซ่จูกันต่อนะครับ ยังคงฝากคำถามได้เรื่อยๆ ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะ วอยซ์ ไทยแลนด์ แล้วก็รวมไปถึงทาง Twitter แอท เดอะ วอยซ์ ไทย นะครับคำถามแรกเลยพี่ชาติครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้มีหลายคนสงสัยมากว่ารูปที่อยู่ข้างๆพี่ชาติตอนร้องเพลง คนนั้นใช่แฟนไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำไมไปอยู่
เป็นเป็นรูปที่เขาจับมาให้ถ่ายกับผมครับ
อ๋อไม่รู้ใคร
ครับผมไม่รู้จักครับ
แล้วแล้วเวลาพี่ชาติร้องเพลงนี่อินกับคนในรูปไหมครับหรือว่าอินกับคน
ไม่ อินกับคนที่อยู่ในสมองเราสิครับ
อ๋อ
<laughs> เกี่ยวในรูปทำไมครับ
อ๋อในรูปไม่เกี่ยวเลยเคลียร์นะครับทุกคนครับ
ครับ
เอาละครับมาถึงน้อง Image กันบ้างวันนี้สวยนะฮะ
ครับ
อ๋อไม่ใช่ครับผม Image ครับ คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ เพราะว่าตอนแรกที่อิเมจเดินเข้ามาเนี่ย หลังจากร้องเพลงเสร็จคือร้องไห้ไปด้วย ทำไมถึงร้องเพลงแล้วอยากร้องไห้
มันไม่รู้มันช็อกอะค่ะ
มันรู้สึกอินกับเพลง
ใช่
มีคนบอกว่าวันนี้หนูแต่งหน้าสวยมาก โตมากเป็นผู้ใหญ่มาก
เอาอีกชมอีก
<laughs> ก็ได้ ชมอีกเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้อย่าลืมฝากคำถามกันมาได้ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อครับกับ H Room by True Move H ใน The Voice เสียงจริง ตัวจริง